สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาปลูกผักบุ้งอีกแล้วนะคะ ผักบุ้งนี้เป็นผักที่ขึ้นง่ายโตเร็วนะคะ เราจะปลูกลงแปลงหรือในกระถางก็ได้นะคะสำหรับคนมีพื้นที่น้อยๆเนี่ยค่ะ ปลูกในกระถางก็ได้กินเหมือนกันที่ยายปันปลูกเอาไว้นะคะ ที่ยายปันเก็บอยู่นี้นะคะ ก็ได้อายุประมาณ 20 วันนะคะ ขึ้นอยู่ที่ดินและอากาศของเราด้วยค่ะ แต่ผักบุ้งนี้เป็นผักที่ขึ้นง่ายมากที่ยายปันเคยปลูกมานะคะ แล้ววันนี้ยายปังก็จะมาเก็บผักบุ้งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปปลูกเนี่ยค่ะ ยายปังก็จะมาตัดต้นที่เขาโตนะคะ ส่วนต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ เราก็จะมาตัดทีหลังอีก ส่วนที่ต้นที่เราตัดนะคะ เขาก็จะแตกแขนงออกมาอีก เรารดน้ำบ่อยๆนะคะ เราก็มีผักบุ้งของเราเก็บกินเรื่อยๆ ก่อนอื่นนะคะยายปังก็จะพาไปดูดินที่ยายปันจะใช้ปลูกวันนี้ก่อนค่ะ ส่วนดินที่ยายปันใช้ปลูกนะคะ เป็นดินเก่าที่อยู่ในกระถางที่ยายปันเคยปลูกผักแล้วเนาะ เนี่ยค่ะยายปันก็จะมาปลูกผักบุ้ง ก่อนอื่นนะคะยายปันก็จะมาพรวนดินก่อน ก่อนที่เราจะหว่านเมล็ดผักบุ้งลงไปนะคะทำให้ดินของเราร่วนซุยก่อนนะคะ ยายปังก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะคะ เป็นขี้วัวค่ะ เอาโรยลงไปในกระถางเรานะคะ ผสมดินปลูกนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวใช้ได้หมดเลยนะคะ เราก็โรยใส่พอประมาณนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ส่วนเมล็ดผักบุ้งนะคะยายปังก็จะใช้1ซองยายปันจะไม่แช่น้ำนะคะยายปันจะใช้หว่านเลยค่ะ หรือท่านผู้ชมนะคะจะใช้หยอดเป็นหลุมก็ได้นะคะ แต่วันนี้ยายปันก็จะใช้หว่านนะคะหว่านไปเลย หว่านให้เต็มกระถางของเราเลยนะคะ ต่อมานะคะยายปังก็จะใช้ดินนะคะกบ บางๆนะคะ ข้างบนเนี่ยค่ะ โรยลงไปเลย ปลูกง่ายมากนะคะ ปลูกผักบุ้งเนี่ยค่ะ ยายปันก็จะใช้ดินกลบแบบไม่ให้เห็นเมล็ดผักบุ้งของเราเนาะ เวลาเรารดน้ำไปเนี่ยค่ะเขาก็จะชุ่ม แล้วก็จะขึ้นง่ายด้วยค่ะ ยายปังก็จะใช้ฟางคลุมข้างบนอีกนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าฟางนี้ทำให้หน้าดินของเราไม่แห้ง เวลาเรารดน้ำไป ดินก็จะชุ่มชื้นนะคะทำให้เมล็ดผักบุ้งเนี่ยค่ะงอกง่าย ต่อมายายปังก็จะใช้น้ำรดให้ชุ่มเลยค่ะ ประมาณสัก 3-4 วันนะคะ เมล็ดผักบุ้งของเราก็งอกแล้ว วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะ ส่วนผักที่อยู่ในกระถางนะคะยายปังก็เก็บกินเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ นะคะ ที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ ตอนนี้ต้นเขาก็แก่มากแล้วเนาะ ที่ยายปังตัดแต่งกิ่งไว้นะคะ ก็เก็บกินได้ตลอดเหมือนกัน สวนผักเล็กๆของเราเราก็มีกินตลอดเลย วันนี้นะคะยายปังก็จะพามาตำน้ำพริกกะปิ เราไม่ให้กระเทียมพริกของเรากระเด็นออกจากครกนะคะ ใส่กะปิไปหน่อยนึงเนาะ เราอยู่แบบพอเพียงนะคะ กินกันง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆ ท่านผู้ชมนะคะ เราปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้เก็บกินเองนะคะ ปลูกกันง่ายๆเนาะ แล้วก็เก็บมาทำกับข้าวเนี่ยค่ะ ผักบุ้งเป็นผักที่ขึ้นง่ายโตเร็ว ท่านผู้ชมก็ลองไปหว่านหรือเพาะเมล็ด ไปปลูกดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ